เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ กลับมาแล้วครับ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาคีโมคีเหม็นกับ MiG-29G นะครับสำหรับใครที่ปั่นสาย fighter เยอรมันมานะครับจนสุดสายไม่รู้จะไปสายดีไหนดีนะ ผมแนะนำเลยว่าให้มา MiG-29 ก่อนนะครับ เพราะว่า MiG-29 นะครับ MiG-29 ลำนี้เป็น fighter ที่ดุดันทางด้านพลังทำลายนะครับ พลังขับเคลื่อน ระบบการบินทุกอย่าง MiG-29 ลำนี้เกิดมาเพื่อล่าครับ เป็นผู้ล่าที่แท้จริงเลยนะ ในห้อง top ตอนนี้นะครับ เพราะว่าอะไร Mig-29G ลำนี้นะครับ เทียบเท่ากับ MiG-29 SMT ของสหภาพโซเวียตนะครับ ที่เป็น top สาย MiG-29 อยู่ให้โซเวียตตอนนี้เนาะส่วนอาวุธนะครับ ก็จะไปดูคร่าวๆกันนะอย่างแรกเลยก็คืออาวุธเด่นของมันคือ R27E ครับไอ R ไม่ใช่ R27E ต้องบอก R73 แล้วสิR73E นะครับ R73 ตัวนี้เป็น missile IR นะครับ ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวเลย เพราะว่ามันมี IR CCM ครับ มันสามารถหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยง flare ได้ chaff ได้นะครับ ก็แล้วก็มาพร้อมกับระบบใหม่นะครับ ก็คือ Thrust Vector นะครับ มันทำให้ missile สามารถเลี้ยวได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็คือหางเสือมันจะปรับได้ปรับองศาได้ตาม การที่มันจะเลี้ยวนะครับ มันก็เลยทำให้ missile ตัวนี้เลี้ยวได้ดีในความเร็วสูงนะครับ ก็ดูดิเลี้ยวตั้ง 40G นะครับ ส่วนความเร็วสูงสุด missile ตัวนี้ทำได้ที่ 2.5 กิเอ้ย2.5 มัคนะครับ ล็อกข้างหน้าที่ 3.4 กิโลครับ ล็อกข้างหลังอยู่ที่ 11 กิโล แต่ผมแนะนำให้ยิงประมาณ 2.5 กิโลนะกำลังดีนะครับ เขาจะได้ไม่หลบ เราพ้นนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอาวุธแบบสั่งตายอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำครับ ก็คือ R27ER ครับ ใช่ มันคือ missile เรดาร์ครับ ไอเนี้ยอาจจะเข้าใจยากหน่อยนึงนะครับ R27ER นะครับ เป็น missile เรดาร์ที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ถือว่าวิ่งเร็วสุดๆเลย ระยะยิงก็ดีมากๆนะครับสำหรับ R27ER ตัวนี้นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 5.8 มัคนะครับ ก็คือยิงไปประมาณ5 กิโลเมตรใช่ไหมศัตรูอยู่ห่างอีก 5 กิโลเมตร เราสามารถยิงโดนเป้าหมายได้ในระยะเวลาประมาณ 1.7 1.8 วินะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เลี้ยวสูงสุดอยู่ที่ 35G ครับ แต่ว่าเราเอาไปใช้ยิงด้านหน้าศัตรูอยู่แล้ว ต่อให้ศัตรูหมุนควงหมุนสว่านอะไรก็แต่ถ้าเขาบินสูงเขาโดนแน่นอนครับสำหรับ R27ER ตัวนี้ เอาไว้ใช้เป็นบัตรเปิดนะครับ เป็น missile เรดาร์เปิดแต่ขนได้น้อยหน่อยเนาะ เพราะว่าด้วยตัวที่MiG-29 เราอ่ะเป็นลำเล็กๆนะครับ เราก็เลยต้อง พกน้อย บินเร็วอะไรประมาณนี้เพื่อรักษาระดับตรงนี้ไว้เราสามารถติดถังน้ำมันเสริมได้นะครับ 1,500 ลิตร นะไว้ที่ใต้เครื่องนะครับแล้วก็จะมีระเบิดธรรมดานะครับ แล้วก็ rocket ธรรมดานะครับเอาไว้ยิงรถถังเบาอะไรพวกนี้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันเป็น fighter อย่าไปเล่นทิ้งระเบิดเลยขอร้องนะครับส่วนตัวนะ อยากให้เอาไปมุ่งเน้นทำลายภารกิจทำภารกิจของน่านฟ้าดีกว่านะครับMiG-29 ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะตัดไปที่คลิปช่วงที่ผมเล่นนะครับอาจจะอธิบายว่าควรใช้เรดาร์โหมดไหนใช้อาวุธไหนเปิดไหนปิดนะครับไปดูตอนช่วงที่gameplay กันเลยดีกว่า ผมจะแนะนำโหมดเรดาร์นะ ก็คือ HMD PD นะครับ เราสามารถสลับปุ่มยังไงนะ ไปดูได้ที่คลิป 23 ML หรือว่าคลิป FCS ก็ได้ผมแนะนำผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ พอคุณสลับมาถึง HMD PD เสร็จปุ๊บ คุณจะสังเกตเห็นกรอบสี่เหลี่ยมใช่ไหมที่อยู่ตรงกลางจอเอาละเนี่ยแหละมันเนี่ยแหละกรอบล็อกของเรดาร์ของคุณ พอคุณลากไปหาเป้าหมายเสร็จปุ๊บในระยะ 10 กิโลเมตรนะครับ มันจะบอกระยะอยู่เห็นไหมที่กรอบเรดาร์ขวาบนเห็นไหมครับ 10 กิโลเมตรนี่คือระยะที่สามารถล็อกได้นะ พอคุณลากไปถึงเป้าหมายเสร็จปุ๊บคุณกด ปุ่มเรดาร์ล็อกนะครับนะ แล้วมันก็จะล็อกเป้าหมายให้เป็นขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมเขียวๆเต็มๆนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ค่อยยิง missile Fox 1ของคุณ ซึ่งในคลิปนี้เป็น R27 ER1 ใช่ไหมพอคุณยิงเสร็จปุ๊บ คุณก็แค่ล็อกเรดาร์ค้างไว้จนกว่า missile จะชนเป้าหมาย เดี๋ยวผมจะยิงซู27ให้ดูนะครับ มันกำลังบินเดี่ยวมาเลยนะ แล้วก็ห้องทอพยายามบินเกาะกลุ่มเอาไว้อย่าไปบินเดี่ยวๆนะ อย่าไปบินสูงมากนะครับ นี่ดูนะ เห็นไหมเห็นซู27อันนั้นไหม10 กิโลผมร้อยมันเข้า 10 กิโลเสร็จปุ๊บผมล็อกเสร็จปุ๊บเอาละยิงฟุ่มออกไปนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เราก็รอให้ missile เราวิ่งเข้าไปชนเป้าหมายนะครับ พอชนเป้าหมายเสร็จปุ๊บ คุณก็ปลดเรดาร์แล้วคุณก็ล็อกใช้ปุ่มล็อกเรดาร์ทีหนึ่งเพื่อปลดนะครับ แล้วก็อย่าพยายามมายิงพวกบินต่ำนะครับ missile Fox 1นะครับมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเมื่อศัตรูบินต่ำ missile จะบินไปดักหน้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรดาร์เรากระพริบหรือเรดาร์เราหลุดนะครับ missile ชนพื้นทันทีนะอันตราย แล้วก็ระยะประมาณนี้นะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น R73 นะครับที่เป็น missile ความร้อนนะครับ missile IR นะแล้วก็ยิงสักประมาณ 2.5 กิโลลงมาเนาะประมาณนี้กำลังดีนะครับ missile จะได้ตื่นรู้มีเลี้ยวหลบเลี้ยวได้ดีขึ้นมากนะครับ ถ้ายิงใกล้กว่านี้นะครับ อาจจะไม่โดนนะ missile เลี้ยวไม่ทันอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้แหละสำหรับอาวุธขั้นต้นของ Mig-29G นะครับ ใครที่มาถึงเยอรมันแล้วผมเป็นกำลังใจให้มาปลดสาย MiG-29G ก่อน อย่าเพิ่งไปปลดสาย F4 นะครับนะ เพราะว่า Mig-29G ดูมีอนาคตกว่าครับประมาณนี้เห็นไหมเขายิง missile มาต่ำผมปลด flare รัวๆก็หลบพอได้ใช่ไหมล่ะใช้วิธีนี้ก็ได้ครับนะบินต่ำหลบ missile เอา เอาละครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเพื่อเป็น Activity บนช่องของเราเนาะแล้วก็พูดคุยกันใน Discord ได้นะมีอะไรสอบถามได้ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็เจอกันครับคลิปหน้า สวัสดีครับ